สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ตุ้มนะคะ จะพามาชมเจ้ารีโว่4ประตูนะคะ คันนี้จะสวยแค่ไหนมาชมกันเลยค่ะ ข้างหน้าตัวรถนะคะจะเป็นไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะโฉมของเขาจะเป็นโฉมหน้าหล่อนะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ลูกค้า สวยกริบเดิมทุกจุดเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ส่วนด้านข้างจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถของเรานะคะ จะเป็นซุ้มโป่งล้อนะคะ มาพร้อมล้อแม็กเดิมโรงงานขนาดยางขอบ 15 นะคะ และที่สำคัญนะคะ มีไฟเลี้ยวที่หูกระจกด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ ส่วนด้านท้ายรถจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะสำหรับด้านท้ายรถของเรานะคะ จะเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมโลโก้โตโยต้านะคะ Hilux Revo และไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ และที่สำคัญเปลี่ยนกันชนท้ายให้ใหม่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมแม็กไลเนอร์กันต่อนะคะสำหรับแม็กไลเนอร์คันนี้นะคะ ใหม่กริบนะคะ ไม่เคยผ่านการบรรทุกใด ๆ มาเลยนะคะ ส่วนภายในจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อค่ะสำหรับภายในเจ้าคันนี้นะคะ จะเป็นกระจกระบบไฟฟ้านะคะ และแอร์แบ็กคู่หน้ากันเลยนะคะ เครื่องเล่นของเราจะมาเป็น AUX USB AM FM ได้หมดนะคะ ที่สำคัญแอร์เย็นฉ่ำนะคะ ระบบเกียร์ 6 สปีดนะคะ มาพร้อมระบบ Eco Mode Power Mode นะคะ เบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ และที่สำคัญไมล์น้อยมากเพียง 90,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ ส่วนห้องเครื่องจะสวยแค่ไหนไปชมกันต่อเลยค่ะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เดิมโตโยต้านะคะ รอยมาร์กยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจมอกอยู่ครบนะคะ มาพร้อมระบบเบรก ABS คานหน้าเดิมสวยๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะคะ และที่สำคัญแผ่นกันความร้อนยังสวยใหม่เดิมทุกจุดเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ ใครที่กำลังตามหาอยู่แนะนำคันนี้เลยนะคะ เจ้า 4 ประตูรีโว่เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีค่ะ ใครที่กำลังมองหาเจ้า 4 ประตูแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็นเจ้า Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2,400 ซีซีตัว J Plus Z Edition นะคะ ปี 2020 เปิดตัวราคาที่ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ผ่อนเพียง 6,500 บาทตลอดอายุสัญญานะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนพรบภาษีและบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ลูกค้าท่านใดสนใจโทร 0812386699 วันนี้พี่ตุ้มลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ